มาพบกับช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้จุดธูปได้มาเป็น ฝั่งนี้เป็นเก้าสี่หนึ่งฝั่งนี้เป็นเก้าห้าแปดนะคะ จะมาห้าเก้าเก้าห้า แปดห้าห้าแปด เก้าแปดแปดเก้า หกแปดแปดหก สี่ห้าสี่ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หกหนึ่งหนึ่งหก สี่แปดแปดสี่ หรือจะเป็น ห้าสี่สี่ห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ตัดสลับเล่นอยู่ในนี้นะคะ ตัดสลับเอานะคะ วันนี้วันที่เจ็ดเดือน กรกฎาคมหกสี่ วันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมหกสี่ อย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกัน เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ ตัดสลับไปมาก็จะได้เป็นห้าเก้าเก้าห้า แปดห้าห้าแปด หกแปดแปดหก สี่แปดแปดสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า และก็เก้าสี่สี่เก้า หกสี่สี่หกนะคะ ขอจากปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวย ขอจากแอด แอดปู่ย่าได้ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชนะคะ อย่าลืมตัดสลับไปมานะคะ จะเป็นเก้าเก้าห้าก็ได้ หรือจะเป็นสี่แปดห้าก็ได้ หรือจะเป็น สี่หนึ่งห้าก็ได้นะคะ ตัดสลับไปมาอยู่ในนี้ ขอให้รวยรวยปังๆนะคะ วันนี้จะฟันเจาะให้เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ฟันเข้าไปที่ห้าเก้าเก้าห้าและก็หกแปดและก็เจ็ดเก้านะคะ วันนี้จุดได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน จะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็มีความเป็นไปได้นะคะ แอดให้เป็นแนวทางสะพานบุญเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแอดได้โชคได้ลาภแล้ว ติดตามให้แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ จะเป็นห้าหก ห้าเก้า ห้าเก้า แปดห้าแปด ก็ได้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆค่ะ วันนี้จะฟันเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ แอดจะฟันเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดจะฟันเจาะให้เหมือนเดิม